มนต์16 บทของเคลียร์โนตผู้มีพลังแห่งการสลาย งานนี้พวกพระเอกจะสู้ไหวไหมเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับออกอาวุธในวันนี้นะครับก็จะเอาเรื่องราวมนต์ของเคลียร์โนตมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังน่าจะเป็นคลิปแรกๆที่มีการแตะเรื่องราวแบบเต็มๆเกี่ยวกับปีศาจที่อยู่หลังจาก part ศึกของฟาอูโดไปเนาะเมื่อก่อนถ้าจะพูดถึงเคลียร์โนตจะพูดถึงโกมอาชูรอนอะไรพวกนี้ก็อาจจะพูดในลักษณะปนๆกับปีศาจที่เราได้เห็นกันในอนิเมะบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องราวในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องมนต์ของเคลียร์โนตโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามีการสปอยเนื้อหาของมังงะอย่างชัดเจนใครที่กลัวสปอยก็ spoiler alert ไว้ตรงนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่กลัวสปอยก็ไปรับฟังเรื่องราวกันได้เกี่ยวกับเรื่องราวมนต์ทั้ง16บทของเคลียร์โนตซึ่งเคลียร์โนตนะครับต้องบอกเลยว่าพูดเกริ่นๆไว้เนาะว่าเขาเป็นปีศาจที่ใช้คำว่าเป็นระดับ last boss ซึ่งคำว่า last boss เนี่ยพวกแฟนๆญี่ปุ่นก็ยอมรับกันเป็นเอกฉันท์เนาะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นตัวตนที่ถือว่าสร้างความหวั่นเกรงให้กับโลกปีศาจได้เลยครับเนื่องจากว่าอย่างกัชเองก็ต้องการเป็นราชาที่อ่อนโยนนะครับแล้วทีนี้เนี่ยอีกคนนึงอย่างบราโก้ก็ต้องการเป็นราชาที่ก็ดูมีความยิ่งใหญ่น่าเกรงขามไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามแล้วเนี่ยถือว่าจะเป็นราชาที่ดีได้ทั้งคู่จากการเติบโตทั้งของบราโก้และก็กัชที่ผ่านมาเนาะแต่ว่ามันดันมีตัวตนตัวตนหนึ่งเป็นปีศาจชื่อว่าเคลียร์โนตตัวนี้แหละครับที่ว่าเขามีจุดประสงค์ที่ต้องการจะทำให้โลกปีศาจนั้นถึงคราวล่มสลายในการที่จะใช้พลังแห่งการสลายนู่นสลายนี่ของเขาเพื่อทำลายโลกปีศาจหรือกระทั่งตัวปีศาจทิ้งไปนั่นเองครับซึ่งอันนี้ถือเป็นภัยคุกคามยิ่งใหญ่สุดๆเลยนะครับว่าตัวนี้จะยอมให้เป็นราชาไม่ได้เด็ดขาดเลยซึ่งต้องบอกว่าในแง่ของแค่การต่อสู้ที่โลกมนุษย์เนี่ยนะครับเท่าที่ดูเนื้อหาจากมังงะแล้วนะครับผมโลกของเราก็น่าจะแหว่งไปเยอะจากการที่ไอตัวของเคลียร์โนตเนี่ยมันใช้มนต์ปะทะกับทั้งบราโก้แล้วก็กัชให้เราเห็นอยู่เป็นระยะระยะเนาะซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงการต่อสู้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเราจะมาพูดถึงมนต์ของเขาเป็นหลักแล้วก็จะพูดถึงกลไกการทำงานของมนต์ว่าการทำงานแบบนี้โจมตีแบบนี้มันมีตัวอย่างการปะทะกันในเนื้อเรื่องแบบนี้นะครับผมเราก็จะได้เห็นว่ามนต์ของเคลียร์โนตเนี่ยจะมีความทรงพลังมากขนาดไหนโดยคิดว่าถ้าเกิดว่าฟังในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมน่าจะได้ยินคำว่าสลายเกิน20ครั้งเป็นแน่แท้ครับผมเพราะว่ามนต์ของเคลียร์โนตเนี่ยเขาใช้คำว่าเป็นพลังแห่งการสลายจริงๆตรงตัวตามนี้เลยซึ่งมนต์ที่มีพลังแห่งการสลายของเขานี้จะมีมนต์อะไรบ้างก็ไปรับฟังกันทีละบทเลยครับผมโดยมนต์บทแรกก่อนเลยนะครับผมคือ Supurifo ครับผม Supurifo เป็นมนต์ที่ตัวของเคลียร์นั้นจะยื่นมือขึ้นไปแล้วก็ยิงพลังสลายลงมาลงพื้นดินครับผมซึ่งพลังสลายลงพื้นดินตรงนี้นะครับมันก็เหมือนเป็นการยิงโปรยเนาะพอยิงโปรยเสร็จแล้วอะไรก็ตามที่อยู่ในระยะการยิงที่พลังนี้ตกลงไปก็จะพบกับการสลายสูญหายไปจากโลกใบนี้ได้เลยซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยมนต์พื้นฐานของพลังสลายของเคลียร์โนตนะครับแต่ มันสามารถที่จะทำลายบาเบลกากราวิดอนของบราโกได้เลยครับผมซึ่งบาเบลกากราวิดอนเป็นมนต์ระดับสูงนะครับผมซึ่งมนต์ระดับสูงขนาดนั้นโดนมนต์ระดับต้นแบบนี้บทขยี้ได้ผมว่าอันเนี้ยสมแล้วแหละครับที่เขาจะขนานนามเคลียร์โนตว่าเป็น last boss จริงๆเนาะแล้วทีนี้มนต์พื้นฐานของเคลียร์โนตยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะครับยังมีมนต์อีกบทหนึ่งชื่อว่า Radisu นั่นเองครับ Radisu นะครับจะเป็นมนต์ที่เคลียร์โนตยิงพลังคลื่นสลายออกจากมือของเขาซึ่งพลังคลื่นสลายอันนี้ยิงไปข้างหน้าเลยนะครับไม่ได้ยิงโปรยเหมือนเมื่อกี้แล้วนะซึ่งพลังนี้นะครับผมถ้าไปโดนวัตถุไปโดนสิ่งของไปโดนสิ่งมีชีวิตก็จะทำให้สิ่งสิ่งนั้นสูญสลายไปได้เลยทีเดียวเชียวนะซึ่งศึกแรกที่มีการปะทะกับบราโกอย่างนี้นะครับมนต์บทนี้โจมตีโดนบราโกนะครับและทีนี้เนี่ยบราโกถึงกับร่างกายเหี่ยวแห้งไปเลยเนาะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นร่างกายของปีศาจที่สามารถทนพลังสลายแบบนี้ได้นะครับพลังกล้ามเนื้อของบราโกก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วด้วยนะครับแต่ทีนี้การโดนมนต์บทนี้ไปและสภาพแขนขวาของบราโกเป็นแบบนี้เลยอันนี้ถือว่าเป็นมนต์ที่มีความน่ากลัวสูงนะครับคาดเดาได้เลยว่าถ้าเป็นมนุษย์ผู้อ่อนแอโดนมนต์บทนี้เข้าไปก็ร่างสลายเป็นแน่แท้เลยครับและมนต์บทต่อมามนต์บทที่3 Ba Supurifo ครับผม Ba Supurifo นะครับก็จะเป็นมนต์สปรีโฟที่มีลักษณะการยิงที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับเป็นคลื่นสลายที่ยิงออกสู่รอบด้านและก็สามารถใช้ในการทำลายมนต์ดีโบจีกราวิดอนของบราโกได้เช่นกันนะครับซึ่งดีโบจีกราวิดอนเนี่ยเป็นมนต์ที่ว่าไปฝึกฝนกันมาแล้วนะครับน่าจะเป็นมนต์ที่แข็งแกร่งรับมือกับเคลียร์ได้แล้วแต่มนต์บทนี้กลับทำลายมนต์อันใหม่ที่ได้มาเนี่ยอย่างง่ายดายนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าบราโกกับเชอรี่เจอเข้าไปก็เครียดเหมือนกันนะครับว่ายังมนต์แบบ Ba Supurifo อย่างเงี้ยมันเป็นมนต์ที่ไม่น่าจะใช่ระดับสูงเนาะแต่ว่ามันก็สามารถที่จะทำให้มนต์ของเราสลายไปได้แบบนี้เลยนะและตามด้วยมนต์บทต่อมาอาร์มดิวสปรีโฟครับผมอาร์มดิวสปรีโฟนะครับจะเป็นมนต์ที่เคลียร์โนตจะใช้พลังทั้ง2มือของเขาขยายออกมาเป็นมือขนาดใหญ่แล้วก็ใช้มือนั้นนะครับโอบหุ้มพลังของอีกฝ่ายหนึ่งให้มันเล็กลงเล็กลงแล้วก็พลังนั้นจะถูกบี้สลายไปด้วยพลังมนต์บทนี้ซึ่งก็เป็นอีกมนต์หนึ่งนะครับที่เล่นงานเชอรี่กับบราโกเล่นงานนิวโบสมาร์กาวิเรของเชอรี่กับบราโกไปนะครับผมเรียกว่ามนต์ระดับสูงนี่พื้นฐานที่แบบยังไม่ใช่ระดับแบบดิโอกาหรือระดับชินเลยอย่างนี้นะมนต์ของบราโกกับเชอรี่ก็แทบจะแย่แล้วนะครับนี่ถึงตัวนี้ก็พอจะบอกได้แล้วเนาะว่าอย่างบราโกกับเชอรี่ถ้ามาเดี่ยวกับเคลียร์โนตอย่างเงี้ยไม่สามารถเอาชนะได้อยู่แล้วนะครับถึงบอกว่าต้องมีกัชมาร่วมสู้ด้วยอะไรแบบนี้เนาะและทีนี้มนต์บทต่อมาเลยครับผมอันที่5 Raajia Radisu ครับผมซึ่งพอขึ้นชื่อว่าราเจียนะครับมันจะเป็นมนต์ที่ยิงเป็นบริเวณวงกว้างซึ่งอันนี้ก็เป็นมนต์พลังสลายที่ยิงออกสู่วงกว้างนะครับอันเนี้ยมันจะเป็นมนต์ที่กินระยะแบบสูงกว้างนับ10 เมตรนะครับหมายความว่าถ้ามันโจมตีไปข้างหน้าปุ๊บเนี่ยพื้นดินด้านหน้าก็อาจจะมีแหว่งไปด้านใต้ด้วยนะครับซึ่งโดยการเป็นมนต์ที่ยิงไปแล้วเกิดความเสียหายกับผืนแผ่นดินเปลือกโลกอะไรแบบนี้ได้เลยมันก็เป็นมนต์ที่คล้ายๆบาเบลกากราวิดอนของบราโกนั่นแหละครับที่มันพอจะกระทบกับผืนแผ่นดินแบบนี้ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามแล้วอันนี้มันจะเสริมในเรื่องของพลังของการสลายไปมากกว่า ที่จะเป็นแรงดึงดูดในการกดทับไปยังพื้นดินนะแต่มนต์บทนี้ยังพอมี remark ไว้ให้ว่าเกล็ดมังกรของอาชูรอนเนี่ยยังพอสามารถที่จะต้านมนต์บทนี้ได้นะครับที่เขียนแบบนี้เป็นเพราะว่าเกล็ดของอาชูรอนก็จะมีการกำกับไว้ว่าค่อนข้างจะมีอำนาจในการป้องกันพลังมนต์สลายของเคลียร์โนตได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เสริมให้อีกอย่างหนึ่งว่ามนต์แนวราดิสที่มันยิงขึ้นพลังสลายนี่นะครับนอกจากเกล็ดมังกรของอาชูรอนที่พอต้านได้แล้วผ้าคลุมของกัชก็จะพอมีพลังในการที่จะป้องกันพวกมนต์สลายเบื้องต้นของเคลียร์โนตได้นะครับย้ำว่าเบื้องต้นนะเพราะเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะมีมนต์บางบทที่เขียนเลยว่าผ้าคลุมของกัชก็เอาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้นะครับมาที่มนต์บทที่ 6 กันนะครับผมแควสปรีโฟครับผมแควสปรีโฟเป็นมนต์ที่ตัวเคลียร์โนตจะสร้างกำแพงโล่ขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งครับซึ่งพอบอกว่าเป็นโล่ของปีศาจที่มีพลังมนต์ของการสลายทุกคนน่าจะพอคาดเดาคุณสมบัติของโล่มันได้ใช่ไหมครับโล่ของเคลียร์โนตที่เอามาป้องกันเนี่ยนะครับเวลาที่พลังของอีกฝ่ายหนึ่งยิงมาโจมตีโดนโล่นี้พลังของอีกฝ่ายหนึ่งที่ปะทะมนต์อันนี้ของเคลียร์โนตก็จะถูกทำให้ดับสลายไปในพริบตาเลยซึ่งอันนี้ก็มีการไปปะทะมนต์ระดับดีโอกาของอาชูรอนด้วยมนต์ของอาชูรอนก็ไม่สามารถทำอะไรโล่อันนี้ของเคลียร์โนตได้เลยตามด้วยมนต์บทต่อมาบทที่7 Lance Radisu ครับผม Lance Radisu เป็นมนต์ที่เคลียร์โนตจะสร้างหอกที่มีพลังของการสลายซึ่งที่จริงถ้ามันเป็นหอกทั่วไปเนี่ยยิงโจมตีก็คือแบบโดนแทงอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่หอกพลังสลายแน่นอนครับผมถ้ามันไปโดนอะไรเข้าปุ๊บเนี่ยสิ่งที่โดนเข้าไปอย่างเงี้ยก็อาจจะหวิดแหว่งสลายหายไปอะไรแบบนี้ได้นะครับสมมุติยิงไปโดนบ้านอย่างเงี้ยบ้านก็อาจจะสลายไปเลยนะไม่ใช่แค่พังอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถือเป็นมนต์ที่มีความอันตรายสูงเหมือนกันมนต์บทนี้เป็นมนต์ที่ครั้งหนึ่งเคยปะทะกับร่างของอาชูรอนมาแล้วนะแล้วทีนี้ร่างของอาชูรอนตอนนี้ก็คือยังมีแผลฉกรรจ์ที่อกด้านขวาที่เคยโดน Lance Radisu อันนี้ของเคลียร์โนตเข้าเล่นงานนะซึ่งตาม story แล้วเนี่ยอาชูรอนเคยสู้กับเคลียร์โนตมาก่อนนะครับแล้วแผลฉกรรจ์ที่แบบมาสู่ story ของเรื่องราวปัจจุบันที่กัชก็มีส่วนจะมาช่วยในการต่อสู้กับเคลียร์โนตด้วยแล้วอย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นแผลของอาชูรอนก็ยังไม่หายซึ่งต้องบอกว่าด้วยการที่เคยปะทะกันมาก่อนแล้วนะครับตัวของอาชูรอนก็จะมีการฝึกฝนมนต์บทหนึ่งที่มีชื่อว่า D-Shield Dragoluk ครับผม D-Shield Dragoluk เนี่ยเป็นมนต์ที่โอเคอาชูรอนฝึกฝนมาแล้วก็สามารถที่จะรับมือกับ Lance Radisu ได้แล้วครับแต่เคลียร์โนตเขามีพลังที่เหนือไปกว่านั้นครับผมตัวนี้จะเริ่มอธิบายว่าเป็นมนต์ระดับกลางแล้วนะครับคือกิล Lance Radisu ครับผมกิล Lance Radisu นะครับก็จะเป็นการสร้างหอกที่มีคมดาบจันเซี่ยวติดอยู่กับหอกอันนี้นะครับซึ่ง D-Shield Dragoluk ของอาชูรอนที่เคยป้องกันมนต์ระดับ Lance Radisu อันนั้นได้แต่พอเจอกิล Lance Radisu ปุ๊บเอาไม่อยู่ครับผมมนต์โล่สุดแกร่งอันนั้นของอาชูรอนก็ถูกทำลายไปได้ด้วยมนต์บทนี้นะและมนต์บทต่อมาของเคลียร์โนตนะครับเลียอูรุกครับผมเลียอูรุกเป็นมนต์ที่เคลียร์โนตจะเสริมกล้ามเนื้อให้กับร่างกายของตัวเองนะครับซึ่งตามปกติแล้วที่เล่ามาท่านผู้ชมก็จะสังเกตได้ว่าเคลียร์โนตเนี่ยปกติเขาจะยิงพลังมนต์ในการที่จะสลายนู่นสลายนี่นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่มนต์สลายแต่เป็นการเพิ่มพลังความเร็วให้เคลื่อนที่ไปที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นมากกว่านะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยเคลียร์โนตเองก็แอบมีมุมที่ไม่ค่อยพอใจกับมนต์บทนี้เท่าไหร่นะเพราะว่า เป็นมนต์ที่แบบไม่ได้ใช้พลังสลายไงมันก็ไม่ได้มีอิทธิพลการใช้มนต์บทเนี้ยเหมือนกับว่าเอาไว้เสริมเพื่อที่จะเคลื่อนไหวหลบการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งรับมือการโจมตีไปในทรงนั้นมากกว่าที่จะใช้มนต์ของการสลายตามที่เคลียร์โนตเขาต้องการยิงสลายสิ่งต่างๆได้นะและตามด้วยมนต์บทต่อมาเทโอราดิสครับผมเทโอราดิสนะครับก็ใช้คำว่าเป็นมนต์ระดับเทโอนะครับซึ่งเทโอเนี่ยถือเป็นมนต์ระดับกลางๆได้เหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการยิงพลังสลายแล้วก็มีความเป็นวงกว้างแล้วก็มีความรุนแรงที่มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เคยยิงโจมตีใส่บราโก้แล้วทีนี้โชคดีว่าบราโก้หลบได้ครับผมอันนี้ถือเป็นการรับมือที่ดีมากของบราโก้นะครับเพราะว่าที่บอกไปเมื่อกี้ยกตัวอย่างเช่นในศึกแรกที่บราโก้โดนราดิสซึ่งเป็นมนต์พื้นฐานอย่างเงี้ยโจมตีเข้าไปแขนแหว่งใช่ไหมแต่ว่าพอรับมือจากจุดนั้นได้แล้วปุ๊บมาเจอเทโอราดิสคราวนี้หลบได้แล้วถือว่ามีพัฒนาการที่ดีงามครับผมซึ่งโชคดีจริงๆที่หลบได้นะครับเป็นเพราะว่าพอหลบได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นว่าไอการโจมตีเนี่ยมันทำให้ภูเขาทั้งลูกนั้นแหว่งไปได้เลยครับที่ผ่านมาก็จะเป็นมนต์ระดับพื้นฐานมนต์ระดับกลางๆมาช่ำๆ10 บทกันไปแล้วเนาะทีนี้ขึ้นบทที่ 11 ครับผมมนต์ระดับดีโอกานะดีโอกาแลนซ์ราดิสนะครับก็จะเป็นการใช้มือซ้ายของเคลียร์โนตในการยื่นออกมาเป็นหอกที่มีพลัง7คมดาบอยู่รอบๆซึ่งอันนี้ก็แข็งแกร่งกว่าหอก2อันที่เล่าไปเมื่อกี้อยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมนต์บทนี้มีการเปิดตัวมาแล้วก็โดนบาโอซาเกโอกากับแอนเซอร์ทอกเกอร์ของคิโยมาโระรับมือในการจัดการกับมนต์บทนี้ไปได้นะครับเป็นมนต์ระดับดีโอกาแต่ว่าก็มีเรื่องราวการโดนกำจัดแบบนี้เขียนเอาไว้นะครับและมนต์บทต่อมาบทที่ 12 นะครับบาแลนซ์ราดิสครับผมยิงหอกพลังสลายจำนวนมหาศาลออกสู่รอบด้านนะครับซึ่งมนต์บทเนี้ยมันเป็นมนต์ที่สามารถทำให้เคียโนโจมตีใส่ศัตรูที่มาจากทุกทิศทางได้ซึ่งอันนี้เป็นมนต์ที่ก็กรัชกับบาโก้โดนพร้อมๆกันนะครับซึ่งโชคดีว่าหลบการโจมตีของหอกพลังสลายนี้ไปได้นะครับไม่งั้นอาจจะแย่เนาะเพราะว่าพลังโจมตีของมันก็ค่อนข้างสูงสูงขนาดไหนขนาดที่ว่าผ้าคลุมของกัชโดนเข้าไปก็เละได้เหมือนกันนะครับโชคดีว่าคิโยมาโร่กับกัชไม่โดนเข้าจังๆเนาะส่วนบราโก้กับเชอรี่ก็สามารถที่จะหลบได้เฉียดฉิวเหมือนกันครับแล้วมนต์บทต่อมาบทที่ 13 เฟกันส์บิเรโกครับผมเฟกันส์บิเรโกนะครับเป็นมนต์ที่ยิงพลังคลื่นสลายออกไปเป็นลำแสงชิ่งไปชิ่งมานะครับผมซึ่งอันเนี้ยมันก็มีความรุนแรงมีความรวดเร็วแล้วก็สามารถที่จะพุ่งไปได้เหมือนกับเป็นแนวนำวิถีเลยครับซึ่งอันนี้เป็นมนต์ที่ค่อนข้างจะหลบได้ยากท่านผู้ชมดูภาพที่ผมขึ้นให้ก็ได้ถ้าแบบนึกภาพเราเล่นเกมแล้วมันมีลำแสงโจมตีในลักษณะนี้เนาะผมถือว่าเป็นการโจมตีที่หลบได้โคตรยากเลยนั่นแหละครับแล้วทีนี้นะครับมนต์บทต่อมามนต์บทที่ 14 มนต์ระดับชินกันแล้วนะบทที่ 14 15 16 นะครับจะเป็นมนต์ระดับชินของเคลียร์โนตทั้งหมดเลยซึ่งถ้าเป็นมนต์ชินที่เป็นแกนกลางของตัวเคลียร์โนตจริงๆเนี่ยจะเป็นมนต์ที่ชื่อว่าชินเคลียร์เซลโนอุสครับผมชินเคลียร์เซลโนอุสนะครับเป็นมนต์ที่เหมือนกับมนต์หลายๆบทอะที่เราเคยเห็นมาว่ามันอัญเชิญเหมือนเป็นเทพเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นสัตว์อะไรพวกนี้ออกมาใช่ไหมแต่ว่า ชินเคลียเซโนอุสนะครับก็จะอัญเชิญสิ่งนี้ออกมา ซึ่งลักษณะเขาบอกว่ามันเป็นเทพที่มีพลังของการสลายครับผมซึ่งขนาดเป็นมนต์บทชินเนาะก็ยังไม่ทิ้งคุณสมบัติของการเป็นพลังสลายด้วยประการฉะนี้ ซึ่งมนต์บทนี้วีโน่ผู้เป็นเจ้าของหนังสือเขาบอกเลยนะครับว่ามันคือจุดสูงสุดของเคลียร์เป็นมนต์ที่เป็นแก่นสารของพลังแท้จริงของเคลียร์โนตที่จะใช้สลายทุกสรรพสิ่งได้ ซึ่งมนต์เนี้ยที่ปะทะกับกัชแล้วก็เคียวมาโรบราโกเชอรี่อันนี้ทั้งสองคู่นั้นเขาก็ร่วมมือกันในการจัดการกับมนต์บทนี้ได้ แต่ว่าด้วยการที่มันเป็นมนต์เรียกเทพแห่งการสลายออกมาใช่ไหมแล้วกลายเป็นว่าเทพแห่งการสลายนั้นนะครับมันกลับซ่อนรูปลักษณ์ภายในที่เป็นร่างสมบูรณ์ของเคลียร์เอาไว้นะครับซึ่งในศึกสุดท้ายที่มีการต่อสู้กันจริงๆจังๆแล้วเคลียร์กลายเป็นร่างสมบูรณ์เนี่ยมันมี story ที่ลึกซึ้งน่ากลัวแล้วก็น่าขนลุกเป็นอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องการต่อสู้ที่ว่ากัชกับคิโยมาโร่เชอรี่บราโกเนี่ยแทบจะสิ้นหวังเลยว่าไม่สามารถเอาชนะเจ้านี้ได้ ขนาดความสามารถ Answer Talker ของคิโยมาโร่ยังบอกกับคิโยมาโร่เลยนะครับว่าไอ้คำตอบที่จะเอาชนะไอ้นี่ได้ไม่มีวิธีการที่จะเอาชนะเจ้านั้นได้ไม่ออกมานะซึ่งคำตอบนั้นไม่มีครับผมซึ่งกัชก็ต้องปลุกพลังใจอีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าไม่มีคำตอบในการจัดการมันเราก็ต้องสร้างคำตอบนั้นขึ้นมาเองก็ว่ากันไปซึ่งมนต์บทนี้เปรียบเสมือนเป็นพลังที่แท้จริงของเคลียร์ที่ตัวของเขาก็จะกลายเป็นร่างสุดท้ายที่ใช้เผด็จศึกศัตรูนะครับเป็นมนต์ที่มีกิมมิคแบบนี้ แต่ว่ามนต์บทนี้นะครับดั้งเดิมแล้วการจะกลายเป็นร่างที่มีพลังเต็มเปี่ยมแบบนี้ได้นะที่จริงมันแยกสายออกไปเป็นมนต์อีก2บทได้ซึ่งมนต์2บทที่แตกสายออกไปจากชินเคลียร์เซลโนอุสนะครับก็จะเป็นชินเคลียร์เซลโนอุสบาเดลโกครับผมชินเคลียร์เซโนอุสบาเดลโกเป็นมนต์ที่เกิดจากพลังซีกซ้ายของชินเคลียร์เซลโนอุสมันจะเป็นมนต์ที่โจมตีในลักษณะของการเป็นนกที่มีพลังอะไรครับพลังสลายนั่นเองครับผมซึ่งรูปร่างนกของมันก็มีความน่ากลัวมากๆเลยนะด้วยขนาดที่ใหญ่โตขนาดนี้และการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเสียงนะครับมันก็สามารถที่จะทำให้สิ่งใดก็ตามที่สัมผัสกับพลังนี้เละเทะแล้วก็สูญสลายไปได้เลยทีเดียวเชียวครับนอกจากนั้นแล้วชินเคลียร์เซลโนอุสยังมีพลังซีกขวาด้วยนะครับนั่นคือชินเคลียร์เซลโนอุสซาเรเฟโดราครับชินเคลียร์เซลโนอุสซาเรเฟโดรานะครับก็จะเป็นมนต์ที่เอาพลังของการสลายออกมาในรูปลักษณะของการเป็นปืนครับผมซึ่งปืนไม่ใช่ปืนธรรมดานะครับผมเป็นแท่นปืนใหญ่แบบนี้เลย ซึ่งอันนี้เป็นแท่นปืนใหญ่พลังสลายที่สามารถยิงได้โคตรไกลเลยครับผมคุณสมบัติของซาเรเฟโดรานะครับมันสามารถยิงได้ไกล 5,000 กิโลเมตรครับผมโอ้โหเรียกว่ายิงได้เกือบข้ามซีกโลกเลย ซึ่งแบบการยิงโคตรพ่อโคตรแม่ไกลแบบนี้นะครับมันก็ไม่แปลกอะไรเลยนะที่ทั้งแคนโจเม่แล้วก็ปาปิเปียวจะโดนโจมตีจากระยะไกลแบบไม่ทันตั้งตัวโดยที่ไม่สามารถต่อต้านอะไรได้เลยครับซึ่งซาเรเฟโดรานะครับมันจะเป็นมนต์ที่มีกิมมิคอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีผู้พันในการที่จะกำกับปืนใหญ่ในการเล็งยิงด้วยนะครับกล่าวคือว่ามนต์บทนี้มันเป็นมนต์ที่เหมือนกับสร้างพลังมนต์ให้มันมีจิตสำนึกคิดเป็นของตัวเองได้ ซึ่งเนี่ยผมเสริมให้ในส่วนของชินเคลียร์เซลโนอุสของบาเดลโกที่พูดไปเมื่อกี้นะครับว่าไอตัวนกพลังสลายที่สามารถบินโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างนี้นะครับมันก็มีจิตสำนึกเป็นของตัวเองนะสามารถที่จะแบบว่าบินนู่นบินนี่โจมตีเป้าหมายด้วยร่างกายอันใหญ่โตนั้นของมันนั่นแหละครับซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นมนต์ชินเคลียร์เซลโนอุสที่แตกสายออกมาเป็นพลังซีกซ้ายซีกขวาจะเรียกว่าเป็นมนต์มือซ้ายมือขวาของชินเคลียร์เซลโนอุสก็ได้แต่บางทีผมเข้าใจว่าเป็นการแตกสายพลังมาปุ๊บเนี่ยก็บางทีก็เผลอเรียกเป็นซีกซ้ายซีกขวานะครับแต่ว่า ด้วยพลังของเซลโนอุสที่อย่างที่บอกว่ามันมีร่างสมบูรณ์ของเคลียร์ที่เป็นพลังสลายที่แท้จริงซ่อนอยู่ภายในอย่างนี้เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นพลังที่แยกออกมาเป็น2อันแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเรากลับไปที่พื้นฐานของชินเคลียร์เซลโนอุสปกติก่อนที่เคลียร์โนตเขาจะกลายเป็นร่างสมบูรณ์เพื่อต่อกรกับบราโกแล้วก็กัชตอนท้ายนั่นนะครับเขาก็มีการเอาพลังไอของบาเดลโกแล้วก็ของซาเรเฟโดรากลับมาที่ตัวเนาะทำให้ไม่มีพลังที่แยกออกไปเป็นนกกับเป็นปืนใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังของชินเคลียร์เซลโนอุสก็จะสมบูรณ์แบบณจุดๆนั้นแล้วก็พร้อมที่จะกลายเป็นร่างสมบูรณ์เพื่อต่อกรกับเหล่าพระเอกได้อีกทีหนึ่งนั่นเองครับก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับเรื่องราวของมนต์16 บทของเคลียร์โนตนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมใครที่เฝ้ารอคอนเทนต์นี้นะครับก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมว่าฟังพลังมนต์ของเคลียร์โนตแล้วอะไรเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของมนต์ของเคลียร์โนตตามที่ผมได้เล่าไปนะก็สามารถมาคอมเมนต์เสริมพูดคุยกันได้เลยนะครับพลังของเขาอลังการจริงๆนะผมมีความรู้สึกว่ามนต์16 บทที่ไล่มานะครับมันเป็นมนต์ที่อธิบายได้ถึงความ scale over ของตัวเคลียร์โนตอะที่มันจำเป็นต้องใช้ว่าที่ราชาอย่างบราโกแล้วก็กัชมารุมในการที่จะต่อสู้นอกจากนั้นแล้วตัวเคลียร์โนตก็ยังมีบทบาทในการที่จะทำให้เพื่อนๆคนสำคัญของกัชต้องถูกเผาหนังสือไปหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมเนาะว่าจะมีคอมเมนต์อะไรสนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวของมนต์เคลียร์โนตทั้งหลายนี้ที่ผมได้เล่าให้ฟังไปเนาะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ